สบายดีตอนเช้า
มันถามว่า
เอฟ ซี ทุกคนน้องลุงตื่นมาในเบียกยังไงล่ะลูก
เอาปัดพื้นแล้วก็ล้างถ้วยแม่เฒ่ามอนเลาดังไฟนึ่งข้าว
กระเตาะอันนั้นเฮ็ดเอาง่อยให้มันน้ำมันไหลเนี่ยเด้อมันตั้งให้มันอันนั้นเด้อหม้อกระทะแดงน่ะก็เอามาล้างเด้อลูกระวังก้นมันเปียกล่ะอืมอันนี้เห็ดไม้ส้มเมื่อวานนี่พี่น้องเอาใส่กระปุกแล้วอ่าพี่น้องอันนี้อ้นแช่เกลือแต่ว่านนี่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อแช่เกลือผักแล้วก็แช่เกลือเอาใส่กระปุกใหม่ในกอเขาเองนี่แหละ
มันคือบ่ปั้น
ฮะ
เอามือซาปั้นบีบออกเลยมันถึงสิเป็นไวบีบน้ำคมมันออก
บ่ปั้นก็ได้ลงโลดยังสิเอาน้ำใส่อีกอยู่
มันนานเป็นมันบ่จืดบีบบ่จืด
จืดเบิดคืนแล้วนี่บ่จืดแนวใดแต่ว่านนี่ตอนเช้าพู้น
มันนานได้กิน
ก็ย่าแล้วบ่ได้พาว
ก็จะปั้นออกหมดน้ำมันนี่แหละค่ะใส่คลุกน้ำใส่เกลือเพิ่มใส่อีก
แล้วแหละพี่น้องหน่อไม้ส้มกะเฮ็ดใส่กระปุกไปละไอ้สำนี้ก็ปานใดสิกินอ่ะมันยาวอีกก็เฮ็ดอีกไปเรื่อยๆเออทำความสะอาดลูกเช็ดเช็ดเช็ดหมอกเอาอันเอามาตั้งอยู่พุ่นลูกมาตั้งหมองหน่อไม้ดองพุ่นเออเอาเช็ดความมานี่เออตั้งดีๆเบ้อเพิ่นมาเพิ่นเช็ดจะเฮ็ดหยังกินแม่ยายหมอน
สิอุ่นไข่ลูกต้มเมื่อไหร่เมื่อคืนนี่อุ่นให้มันร้อนแล้วก็สิกินสบายดีเด้อพี่น้อง
ไข่ยังสะหอยอยู่นี่
อันนั้นหัดไข่บ่เป็นไข่ลูกไข่เป็ดธรรมดาตัวน่ะซื้อสามสิบพันตัวนี้ซื้อสี่สิบพันพอกินได้ไข่ลูกหน่วยสี่พันกีบ
อืม
ไข่ดิบค่ะหน่วยสี่พัน
ชื่อไข่ดิบมาต้มมันเนี่ย
ว่าคุณสิอุ่น
มันตัวนั้นมันแข็งจะเอามาเสร็จยังลุงเอ้ยส่งตัวนั้นนะตัวเอาตัวผ่าอ่อนๆแล้วว่ามาหาเสร็จ
ตัวนั้นเอาตุ๊กตาก็ไป
มาเสร็จโต๊ะเทิดที่นั่งนี่
เขาจะเอาซามากินกันซาบำรุงสายตา
ครึ้มพ้นตกเลยพี่น้องเว้ย มืดครึ้มเลย
เปลี่ยนกินไป
เปียกเตะๆมัน
ตลอดนะ ซื้อเมื่อวานนี่ หกสิบพันกีบ
ซาอีหยัง
ซื้อน้ำนางอุ่นเพิ่นมันบ่แม่นซามันเป็นดอกไม้มันเป็นอีหยังนี่แหละ ส่งกินคือซานี่แหละ
ของจีน
อืม บำรุงสายตาว่าซั่น
เขาบอกคนใด
อืม
มันคือในอีหยังแม่
อืมจะคือในจะคืออันดอกไม้ แต่กิน นั่นแหละ
อุ่นแกงหน่อไม้กิน นี่ซาค่อยพี่น้อง บ่ได้กินสองสามมื้อละ ก่อนไฟดับพอ ไฟดับแล้วก็บ่ได้มีน้ำร้อนเลยไปต้มทาน เมียวเมียว เมียวเมียวโอ้ยเปียกเปะๆอยู่บ้านนี้ ผ้าเสร็จขี้มูกตะเมฆบ่เสร็จ เสร็จก็บ่ได้บิดให้มันแห้ง หาผ้าเจ้าของที่บิดง่ายบิดแห้งๆจะมาเสร็จ ชุบเปียกชุบเปียกเป๊ะๆแล้วมาเสร็จก็ดิ เฮ็ดไปนำหนางอไปนำได้ลูกสาวขอพี่น้องเอ้ย เก็บขี้เหงื่อ กวดเพื่อนเด้อชูเพื่อนพร้อม ลูกสาวคนเก่งอีแม่ หารางวัลเพราะว่าให้ไปเบิ่งเกิบใส่บ่บ่เบิ่งบ่เอา สิซื้อเกิบใหม่ให้บ่เฮายังใส่ได้อยู่เพิ่นว่า
เออ
บ่เอาเพิ่นว่า
มีใส่ก็จะซื้อมากองไว้ก่อนซื้อมากองไว้กองไว้
อืม ซื้อไว้บัดมันไปโรงเรียนน่ะนะเกิบตัวมันสูงๆคู่สีดำๆน่ะ
เออพอใส่ใส่ไปก่อน
เอ้าบัดฮอดมื้อมันแล้วสิบ่มีเงินซื้อให้
ดีๆก็เอาเมียนอย่ามันถือดิน ถืออยู่เพื่อนก็แนวนึง
มันก็ถือแต่เกิบอันนี้แหละ อย่าถือเกิบไปสั่ง มันมันมันสิอยากได้อิหยังพอผลึกได้อีลุงได้ มีลุงนี่บ่ได้เปลืองเงินปานใดได้มันไม่อยากได้เสื้อผ้าหน้าแพงจิบจกมาแล้วแต่แม่ แม่ซื้อให้ก็นุ่งแม่บ่ซื้อแล้วก็บ่นุ่ง บ่ได้เรียกร้องว่าอยากต้องเอาเด้อต้องซื้อให้เด้อ
สบายได้ลูกก็มันสิพาไปตลาดมันสิแอวอยู่ได้หันจะได้หนีบ่จะกินนั่นกินนี่บ่
บ่ได้แอว แต่น้อยจนใหญ่แล้ว
อืมไปน้อยได้ไงบ่แอวว่าโอ้เขาอยากกันนั่นกินอันนี้แหละนั่นอันนี้บ่บ่แอว เดี๋ยวมันสบาย
ซื้อให้กินแล้วก็กิน
เห็น
น้ำไหลลูกบิดรถปินรถ
เห็นแต่ลูกกับเจ้านะแม่พาไปตลาดเลยอยากได้รถตะกา
ตาเมฆแม่ตาเมฆยังว่าจับเอารถได้
ให้สัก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 ให้ดักแดดแดด
อืมหมอเมฆนะ
อืม
ยังกลัวเอื้อยได้
คันบ่มีเงินนี่ไปตลาดอายได้เอาลูกไปตลาดนี่นะ
อยากได้รถแล่นไปจับเอารถรถหมอเมฆ นางลุงพดบ่ได้
ลูกสบาย
มันแพงเด้อลูก บ่เอาเด้อแพงเด้อเพิ่นไปอยู่น้ำป้าเพิ่นก็คือกันบ่เคยดอกว่าสิจับเอาก่อนตอนอยู่น้ำป้าป้าเพิ่นเลี้ยงนะคะ จนป้าซื้อให้กินเองจังได้กิน
เอาอันนี้ฮะเอาบ่สูงงามฮะเอาไปเสือก เอาเสือกอะ ไปเคยกันขอถามนะถามมันสิกินยังจะสิกินยัง
อืม
แล้วกินจะอยากนะ
มันคือจนอยากให้บ่ได้บ่เอาหยังก็เด้
จักสิอยากเนี่ยมันก็บ่คิดแนวมันบ่คิดว่า
อืม กินดีกว่าว่ะอยากดีกว่า
เนี่ยอยาก
ขนาดป้าเพิ่นได้ถามเนี่ยเอาบ่สุดงามสิซื้อมาให้บ่เราบ่อยากได้มันว่ะ บ่เอา หมอป้าก็โอ้ยเครียดแหละหลานบ่เอา
อืม
อืมมึงเป็นหยังมึงอยากเอาของกูแล้ว
คือยังให้กระเป๋ายังก็บ่เอา
โอ้ยอย่าว่าแต่ป้าถ้าแม่มันเองมันก็ยังบ่เอา เนี่ยแต่ซื้อมามันยังนุ่ง
บ่เอา ตลาดข่อยมันก็บ่เอา
มันบ่เอา
ถามบ่เอาเราจะสิกินยังจะกินยังแล้วเพิ่นอยากกินยังยังแหละ ไปหาซื้อเอาเนี่ยเพิ่นอยาก
เผื่อมันสิอยากพอแห้ง
กินมันก็บ่มีแนวว่าสิอยากกินอิหยังนี่บ้านเฮาเนาะมีแนวขายหลายคือทางนั้นเนาะ ทางนั้นเนี่ยกินแนวอยากข้าวต้มขนมมันก็มีอันเป็นตาแซ่บตาหยังหั่นนะ ไทยนะ
เขามีตลาดกับเขาเขาเฮ็ดอัน เป็นแผงคักงามสะอาดสะอ้าน
บ้านเฮาน่ะมันมีสร้างของกินไก่หมูเนื้อปลา
เขาเฮ็ดสำเร็จรูปเบิดของกินเด็กน้อยนะบักหลายๆ
ก็ว่าขนมก็มีแต่เดิมๆหั่นนะ มีแต่โดนัทนะขนมก็ได้
ขี้ฝุ่น
ไม่มีหยังเนาะไปจะกิน
โดนัทขี้ฝุ่นเกาะเนาะ
อ้าวกุ้ย ไอ้บอกเขาเฮ็ดขนมก็เป็นคือนางขายโดนัทนะหั่นคือเจ้าขายแล้วก็บ่ปากเพิ่น ผมเห็นเพิ่นหลายมื้อ
เจ้าหนึ่งยังต่อนะแม่
อุ่นเขานะคุณก็เย็น แล้วติ๊บใส่ใส่ติ๊บเขาคุณเจ้าใส่นี่ติ๊บคนเดียวนี่
มันก็ติ๊บอันเดียวนั่นแหละ
ติ๊บไงตัวหนึ่งเลยค่ะ
ติ๊บใหญ่อยู่ในกล้องค่ะ ซักผ้าเลยพี่น้องไฟดับสองมือ บริซักผ้าผ้าเต็มถังนี่น้องลุงซักผ้า หมดเฮือนถูเฮือนนะลุงเด้อ ไปใช่แล้วเฮียแล้ว ลุง เฮียแล้ว มันไหลนะฮัน ตู้ไหลฮัน ได้บ่แห้งบ่เอ้า ยังอีกถังหนึ่ง เซ็ตเจ็ด
นี่น้องลุงก็สิมาถูเฮือน น้องลุงปัดแล้วแล้ว น้องเมฆเพิ่นก็เล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เอิ้นก็ค้านอยู่ เลี้ยวมาเบิ่ง อืม ถ่ายเพิ่นบ่ได้ได้เพิ่นบ่ได้ใส่ส่ง น้องลุงสิถูเฮือนปัดกวาดเฮือนก่อน ปัดปัดเฮือน โตตรงนี้ก็น้องลุงก็ซักเครื่อง ซักเครื่องอยู่ อันนี้น้ำลายต่อไปก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำมันนี่ก็สีหกนี่ อืมน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้น้ำไหล อืมมันบรรยากาศก็ครึมๆซะ ในกล้องครึมแห้งๆ อืมตัวจริงก็ครึมนะแต่บ่ได้ครึมแห้งปานนี้ แดดบ่มีมื้อนี้ มีแต่ลม น้องเมฆเพิ่นก็มาดองออกกำลังกายเพิ่นนั่นแหละ ถ่ายเฮ็ดหลายบ่ได้ อืม